ผู้ใหญ่นะคนแก่แล้ว นิดนึง กองมาเชิญนิดนึงไปเลยนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไม่ได้ยืดเชิญมาดีๆเชิญมาดีๆ
มันเรื่องอะไรผมอ่ะ วันอะไรครับ
ขับไล่นายกก่อน ไปเร็วนะ
ทำไมเรื่องอะไรผมอ่ะ
ไปโรงพักก่อน
แต่ผมมีสิทธิ์
ที่ผมเจ้าที่มาโรงพัก
ครับ
ไปโรงพักไหน
อย่ามาถามผมนะผม
ไม่ได้ทำไปโรงพักเฉย
ๆไปทำไมอ่ะ
เอานะ ไปเดี๋ยวทำประวัติ ทำประวัติรถบทำประวัติ
ทำไรผมทำไม
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ เชิญก่อนเชิญก่อนเชิญก่อน เชิญครับเชิญครับเชิญ เชิญก่อนเชิญก่อนครับ
ผมทำไม
ไม่ได้ทำครับเชิญครับเชิญ
เลิกผมทำไม
เชิญครับเชิญครับ
เชิญไม่ได้เชิญ
ครับเชิญครับ
เอาไปดีๆ ลงเลยเอาลงลงเอาลงเอาลงเอามืออย่าทำพอแล้ว ปากแตกนะ